สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแคมปิ้งกันที่นานาแคมป์นะคะ นานาแคมป์เนี่ยเป็นสถานที่แคมป์เพิ่งเปิดใหม่นะคะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงสถานที่แคมปิ้งแล้วนะคะ ก็คือนานาแคมป์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ โซนข้างหน้าตรงนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ แต่ว่าลานกางเต็นท์จะอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันค่ะว่า กางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างนะคะ แต่คือต้องบอกก่อนว่าเรามาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่ามาถึงมืดไปหน่อย ยังก็เลยไม่ได้มีเวลาอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันค่ะว่ากางเต็นท์ตรงไหนได้บ้างนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณสำหรับกางเต็นท์นะคะ จริงๆเราสามารถเลือกกางตรงไหนก็ได้นะคะ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ อันนี้คือพี่เขาเพิ่งเปิดบริการเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ วันนี้เราถ่ายคลิปเป็นวันที่ 24 ตุลานะคะ ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดบริการสำหรับพ่วงปลั๊กไฟนะคะ สะดวกมากเลยนะคะตรงนี้ อ๋อ มีหลายจุดเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโซนบริเวณที่เรากางเต็นท์เมื่อคืนนะคะ จะเป็นโซนที่ติดริมน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเต็นท์เรานะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณริมน้ำนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เมื่อคืนนี้อากาศเย็นๆนะคะ ที่นี่เขาเพิ่งเปิดให้บริการเมื่อวันที่ 23 ตุลาคมปีนี้นะคะ ปี 63 นี้ ถือว่าบรรยากาศเนี่ยใช้ได้เลยค่ะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูในโซนของที่เป็นห้องน้ำนะคะ ว่าห้องน้ำสะดวกสบายหรือเปล่านะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนบริการ เครื่องดื่มตอนเช้านะคะ จะเป็นพวกกาแฟโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะจะมีอยู่ 4 ห้องนะคะ เป็นห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ ก็คือแยกชายหญิง ชาย 2 ห้อง หญิง 2 ห้องนะคะ ก็คือตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นบริเวณที่ล้างจานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมว่าห้องน้ำเนี่ยข้างในเป็นยังไงนะคะ ดูสะอาดดีนะคะ สวยเลยทีเดียว ขอเปิดเนี่ย โอ้ เป็นฝักบัวนะคะ แล้วก็เป็นชักโครกนะคะ อีกห้องนะคะ ห้องน้ำก็สไตล์ลอฟค่ะ ด้านหน้ามีกระจกนะคะ เป็นอ่างล้างหน้านะคะ ล้างมือได้นะคะ ต่อไปจะพาเพื่อนๆไปดูตรงโซนริมธารนะคะ น้ำจะใสแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณริมธารนะคะ น้ำใสมากเลยค่ะทุกคน คือแบบใสใสจริงๆเลยอะค่ะ ตรงนี้เราสามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ต้องบอกได้ว่าแบบบรรยากาศที่นี่คือดีมากนะคะ เหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ ที่นี่เขาเปิดทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ส่วนค่าบริการกางเต็นท์นะคะ ผู้ใหญ่คิดราคา 150 บาท เด็กอายุมากกว่า 10 ปี คิดราคา 100 บาท ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า 10 ปี ก็คือสามารถเข้าพักฟรีได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ